สวัสดีครับ กับขอบคุณสมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ นะ ก็มาตามผลออก วันที่ สิบห้า เดือนเจ็ด พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ กับแนวทาง นิเคอิเช้า vip แล้วก็นิเคอิบ่าย vip นะครับ ครับแนวทางนะครับก็เป็นการคิดการคำนวณการวิเคราะห์ตัวเลขนะครับการนำแนวทางไปใช้ย่อมมีความเสี่ยง เพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไร เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขน่าจะเป็นไปได้เท่านั้น ก็ขอให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ครับก็มาดูผลออกนะครับนิเคอิเช้าออก เก้าหนึ่งแปดห้าหนึ่ง นะครับอยู่ด้านล่าง เก้าหนึ่งแปดห้าหนึ่ง ก็เน้นในที่เลขศูนย์นะครับหนีไปหนึ่งแต้ม นะครับ ก็จับไปที่ศูนย์ห้าเห็นไหมครับ ออกห้าหนึ่ง ส่วนเลขเก้าก็เข้าเลขวิ่งนะครับเข้าวิ่ง ก็ถือว่าแนวทางของผม เข้าวิ่งอย่างเดียวเนาะนะครับชุดวินก็มี เก้า มีห้านะครับแต่ว่าไม่มาด้วยกันนะครับมีเก้ามีห้าไม่มาด้วยกัน ก็ถือว่าเขาวิ่งเก้าอย่างเดียวนะครับก็เน้นในที่ศูนย์ลบไปหนึ่งแต้ม <coughs> ก็ต่อที่นิเคอิบ่าย vip นะครับบ่าย vip ออก สามห้าสามหนึ่งศูนย์ สามห้าสามหนึ่งศูนย์ ให้แปดมาสามเนาะ ครับก็จับแปดห้า หนีไปเลขแปด หนีไปเลขสามก็คือตัวแทนเขานั่นแหละครับตัวแทนเลขแปดนะครับ คือเลขสาม ก็จับไปที่แปดห้า เนี่ยแปดห้าผมเน้นให้ที่สามตัว ออกสามห้า ก็ถือว่าแนวทางหลุดนะครับก็เขาเลขห้าตัวเดียวชุดวิน เด่นวิ่งลูดหลุดนะครับ ก็ต้องกราบขอโทษสมาชิก เอฟ ซี ทุกท่านด้วยเนาะแนวทางในวันที่สิบห้านะครับ ครับก็มาตามกันต่อวันที่สิบหก วันที่สิบหกนะครับ ชุดบินวันนี้นะครับ ผมยังไม่ได้เขียนเลยเนาะ นี่เค เช้านะครับ vip ชุดวิน หนึ่งสองศูนย์หกเจ็ดนะครับ หนึ่งสอง ศูนย์ หกเจ็ด เลขเด่นผมให้ที่ หนึ่งกับสอง วันนี้แนวทางแทบทุกแนวทางติดหนึ่งสองเยอะนะครับวันนี้เลขหนึ่งเลขสองมาแรง วันนี้ผมเน้นหน้าที่เลขสองนะครับ ก็จับให้ สามชุด ก็จะเป็น สองศูนย์ สองหก แล้วก็สองเจ็ด ครับ ส่วนสามตัวนะครับจับให้ชุดเดียวนะครับ จับไปที่ หก สองศูนย์ สามตัวนะครับ ตัวที่ผมเน้นให้คือเลขสองนะครับ ใครชอบเลขหนึ่งจับที่เลขหนึ่งครับต้องการเพิ่มเติมจับในชุดวินเลยนะครับ หรือว่าท่านไม่ชอบในชุดวินก็ลองเอาเลขเด่น นะครับไปจับกับเลขของท่านก็ได้เนาะหรือว่าจะเอาตัวประกบไปจับเลขเด่นของท่านก็ได้ที่ท่านมี ครับก็สามารถนำไปใช้ได้ ได้รูปแบบ แต่ถ้าไม่ชอบแนวทางที่ผมจับให้นะครับ ครับก็มาตามกันต่อนะครับสำหรับ นิบ่าย vip นิบ่าย vip ชุดวินวันนี้ผมให้ที่ แปดเก้าหนึ่งสองสาม แปดเก้าหนึ่ง สอง สามกับส่วนเลขเด่น ได้เลขแปดกับเลขเก้า ผมเน้นที่เลขเก้านะครับใครชอบเลขแปดจับที่เลขแปด ครับก็จับให้ สามชุด ก็จะเป็นเก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม ครับ ส่วนสามตัวชุดเดียวนะครับ จับไปที่ แปด เก้าสองหรือแปดสองเก้าก็ได้นะครับ ตามนี้เนาะแนวทาง ก็สังเกตสามตัวแล้วกันเนาะตัวที่ผมเน้นนะครับตัวที่ผมเน้นให้ก็คือ ตัวที่ผมจับสามตัวนะครับ ตัวนั้นก็หกสองศูนย์ก็เน้นไปที่สองศูนย์นี่เก้าแปดเก้าสองก็เน้นที่เก้าสองนะครับ ครับก็ตามนี้เนาะนิเคอิเช้าบ่าย vip นะครับใครที่รับแนวทางก็แคปเอาไว้นะครับ ครับตอนนี้ก็ขออวยพรนะครับให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโชคดีในวันที่ สิบหก เดือนเจ็ด พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับขอให้โชคดีทุกท่าน หยิบจับตัวไหนไปใช้ก็ขอให้เข้าขอให้ถูกนะครับ ครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ